รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร เป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ทาง Modern 9 TV แห่งนี้กับบับเบิ้ลประภาพัฒน์ชุนหวรากรค่ะ คุณผู้ชมคะเบเกอรี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยสีสันและรูปลักษณ์ที่น่ารับประทานนะคะ ส่งผลให้ประเทศไทยมีการนำเข้าแป้งสาลี เพื่อผลิตเบเกอรี่เพิ่มมากขึ้นค่ะ หากเราสามารถหาพืชชนิดอื่น ที่ทดแทนแป้งสาลีได้ ก็จะสามารถช่วยลดการนำเข้าได้นะคะ และยิ่งเป็นพืชที่ผลิตได้ในประเทศไทยแล้ว ก็จะช่วยลดตัวเลขการนำเข้าได้มากทีเดียวค่ะ แต่พืชชนิดไหนที่จะมีคุณสมบัติทดแทนแป้งสาลีได้ อีกสักครู่กลับมาติดตามชมกันค่ะ แต่ตอนนี้พบกับช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนกันก่อนเลยค่ะ
ประเทศไทยนั้นถือว่ามีศักยภาพความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นอย่างมากนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่ด้วยความนิยมบริโภคผลผลิตทางการเกษตรของไทยได้ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยทำให้เกษตรกรต้องปรับตัว ปลูกพืชให้ตรงกับความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ และถ้าเรามองถึงสถานภาพหรือจุดเปลี่ยนของพืชเศรษฐกิจที่สามารถส่งออกเป็นอันดับต้นๆของไทย อย่างทุเรียนถือว่ายังคล่องตัวทั้งในเรื่องของการส่งออกและบริโภคภายในประเทศค่ะ
สำหรับทุเรียนไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็น ราชาแห่งผลไม้ประเทศต่างๆเขาก็รู้จักกันดีแล้วเป็นราชาผลไม้ของไม้ผลเมืองร้อนนะครับสำหรับประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกนะฮะเราส่งออกตอนนี้ ประมาณถึงประมาณ 300,000 กว่าตัน นะครับ บริโภคภายในประมาณสัก แสนกว่าเกือบ 200,000 ตันนะครับแล้วก็พันธุ์หมอนทองเราก็ยังเป็นถือว่าเป็น อันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคเขายังนิยมอยู่ นะครับ
สำหรับการส่งออกส่วนใหญ่ของไทยกว่า90%จะส่งออกในรูปทุเรียนสด โดยในช่วงพุทธศักราช 2552 ถึง 2557 การส่งออกทุเรียนสดและผลิตภัณฑ์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นร้อยละ 13.51 ต่อปีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งฐานตลาดการส่งออกที่สำคัญคือ จีน ฮ่องกง อินโดนีเซีย ไต้หวัน สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น มาเลเซีย สิงคโปร์ เกาหลี และยุโรปและในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา การผลิตทุเรียนมีแนวโน้มลดลง สาเหตุหลักก็เนื่องจากราคาปัจจัยการผลิตมีแนวโน้มสูงขึ้น แต่ราคาที่เกษตรกรขายได้ตกต่ำอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ ทำให้เกษตรกรประสบภาวะขาดทุน รวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เสียหายจากการระบาดของหนอนเจาะลำต้นทุเรียนและโรครากเน่าโคนเน่า ส่งผลให้เกษตรกรหันไปปลูกไม้ยืนต้นชนิดอื่นทดแทน เช่นยางพาราและปาล์มน้ำมันค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะทางกรมวิชาการเกษตรจึงได้หาแนวทางการพัฒนาที่มีลำดับความสำคัญเร่งด่วนต่อการผลิตทุเรียนที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ เช่นพันธุ์ที่ได้รสชาติดีขึ้น หวานมันเนื้อละเอียดกลิ่นอ่อนลง เนื้อคงสภาพได้นานไม่เละ เปอร์เซ็นต์เมล็ดลีบสูง มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวได้ยาวนานขึ้น สามารถทนทานต่อแมลงและโรครากเน่าโคนเน่าได้มากขึ้น การนำเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนนอกฤดูกาลมาใช้ เนื่องจากรายได้ของเกษตรกรขึ้นอยู่กับราคา ปริมาณและคุณภาพของผลผลิต รวมถึงการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานภายนอก และเกษตรกรชาวสวนทุเรียน เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันในการพัฒนาทุเรียนไทย เพื่อการก้าวเข้าสู่เวทีเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ
ผมคิดว่า น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า อาเซียนเนี่ย จากประเทศไทยเราเนี่ยมีแค่ประมาณ60ล้านคน พอเป็นตลาดอาเซียนขึ้นมา10ประเทศเนี่ย มีถึงประมาณ600กว่าล้านคน งั้นถ้าทุเรียนไทยเรานี่สามารถที่จะ ส่งออกไปตลาดอาเซียนได้มากขึ้น ส่งออกไปมาเลเซียไป อินโดนีเซียไปสิงคโปร์ มากขึ้นมันก็เป็นโอกาสดีของประเทศไทยเรานะครับในเวทีเสวนาที่ งานพืชสวนก้าวหน้าที่จันทบุรีที่ผ่านมานะครับผู้ส่งออกเนี่ยเขาก็อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยนอกจากมีพันธุ์ ทุเรียนหมอนทองเนี่ยเป็นหลักแล้วในการส่งออกเนี่ยอยากจะให้มีความหลากหลายของพันธุ์ทุเรียนต่างๆด้วย นะครับเพื่ออาจจะเปิดตลาดใหม่ๆสำหรับผู้ที่ชอบรสชาติที่มันแปลกไปจากหมอนทองทางทูตพาณิชย์ที่อยู่ที่จีนก็ต้องการให้ ผู้ผลิตของเราพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผลิตทุเรียนให้ได้คุณภาพนะครับอย่าเอาทุเรียนอ่อนอะไรไป ส่งออกไปนะครับอันนี้ ให้เรารักษาคุณภาพไว้ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะขยายตลาดของเราในเวทีนานาชาติครับ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันส่งออกระดับโลก สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ คุณภาพสินค้าต้องได้มาตรฐาน แล้วก็ต้องตรงตามความต้องการของตลาด และเกษตรกรผู้ปลูกจะต้องได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างคุ้มค่าค่ะ เพื่อให้ผลไม้ที่ได้รับสมญานามว่าราชาผลไม้ และเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นและรสชาติที่มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างทุเรียน อยู่คู่ประเทศไทยไปตลอดกาลค่ะ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมว่าเรื่องของการ ดูแลรักษาให้ทุเรียนมีคุณภาพดีการเก็บเกี่ยวอย่าให้อ่อนนะครับแล้วก็ ดูแลเขาอย่างดีนะครับ ตามหลักเกษตรดีที่เหมาะสมที่ทางราชการแนะนำ และป้องกันเรื่องโรคแมลงแล้วก็ ทำให้คุณภาพมันดีเนี่ยผมคิดว่า ผู้บริโภคก็ จะยอมรับได้ถึงแม้จะราคาสูงขึ้นนะครับ สำหรับ ภาคราชการเองผมคิดว่าเราก็ต้อง สร้างผลิตภัณฑ์พืชใหม่ๆขึ้นมานะครับ เช่นพันธุ์ทุเรียนจันทบุรี 1 2 3 4 6 อาจจะจันทบุรี 1 กลิ่นน้อยแล้วอาจจะมีตลาดใหม่ที่ผู้ที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนก็เปิดตลาดใหม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย เราควรจะพัฒนาให้มันมี ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ เรื่องของการขนส่งตอนนี้มีเส้นทาง R3 R9 ก็อาจจะสะดวกขึ้นในการที่จะขนส่งทางบกนะฮะนอกจากทางเรือ เรื่องของระบบ IT สารสนเทศเนี่ย ก็อาจจะช่วยทำให้การกระจายสินค้าได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องเกษตรกรก็คอยติดตามข่าวสารเรื่องของการปฏิบัติดูแลรักษาทำให้คุณภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับช่องทางในการกระจายผลผลิตนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าระบบสหกรณ์ของเราเนี่ยเข้มแข็งก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งทำให้ราคาทุเรียนเราเนี่ยมีราคาที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ปัจจุบันคนไทยคุ้นเคยและนิยมบริโภคผลิตภัณฑ์เบเกอรี่จากแป้งสาลีกันมากขึ้นนะคะจึงมีการนำเข้าแป้งสาลีจากต่างประเทศประมาณ 20,000 ล้านบาทต่อปี สาเหตุที่นำเข้าเป็นปริมาณมาก เนื่องจากคุณภาพของแป้งที่ผลิตในไทยไม่เหมาะสมที่จะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อบริโภค อาทิ เค้ก ขนมปัง หรือเบเกอรี่ต่างๆ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ นักวิจัยของไทยจึงได้คิดค้นพัฒนาแป้งจากเมล็ดบัว เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค และลดการนำเข้าแป้งสาลี รวมทั้งสามารถสร้างมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรให้กับประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้บอบก็อยู่กับดรจารุวรรณบางแวก นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ จากสำนักวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว และแปรรูปผลิตผลเกษตร กรมวิชาการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดรคะพืชพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากเลยทำไมเราถึงเลือกบัวมาผลิตทดแทนแป้งสาลีในการผลิตเบเกอรี่ล่ะคะ
เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะที่ว่าเราทำไมเราถึงสนใจบัวเพราะว่าช่วงนั้นจะมีช่วงน้ำท่วมประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
เยอะๆนะคะทีนี้ กรมวิชาการเกษตรก็คำนึงถึงพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก
อืม
มีอยู่หลายพื้นที่เลยที่เป็นปัญหาเราก็เลยคิดว่าเราจะแนะนำบัวปลูกในพื้นที่ซ้ำซากอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
และนี้ในโครงการนี้ก็จะมีเป็นโครงการที่ทั้งปลูกเพื่อผลิตภัณฑ์บัวนะคะให้มีคุณภาพ
อืม
มีผลผลิตสูงนะคะแล้วก็เอาเส้นใยไปทำผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยคือใช้ทุกส่วนของบัวให้เป็นประโยชน์นี้พี่ก็รับหน้าที่ที่จะเอาเมล็ดบัวเอาส่วนของเมล็ดบัวมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะเอามาทำผลิตภัณฑ์ประเภทไหนซึ่งจะมีคุณค่ามากนี่ก็เลยคิดถึงว่า ประเทศไทยเนี่ย ปัจจุบันนี้นะคะพวก หลายๆคนเนี่ยทุกส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบบริโภคพวก เบเกอรี่
ค่ะ
นะคะพวกเบเกอรี่กันมากก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถเอาผลิตภัณฑ์บัวเนี่ยมาทดแทนแป้งสาลีได้นะคะซึ่งแป้งสาลีเนี่ยจะนำเข้าจากต่างประเทศมาก
อืม ค่ะ
ก็น่าจะ ดี
อืม
ก็เลยมาทดลอง เอาเมล็ดบัวนี้มาทดลองทำเป็นแป้งแล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่เพื่อที่ส่วนหนึ่งก็ใช้ทดแทนแป้งสาลีในการนำเข้าแล้วก็เมื่อถ้าได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะใช้แทนได้เนี่ยเราก็จะปลูกในพื้นที่ขยายพันธุ์บัวในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือบัวเนี่ยไม่ คือแป้งสาลีเนี่ยจะมีสารกลูเตนนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยแพ้นะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยแพ้กลูเตนในแป้งสาลีเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถใช้แป้งบัวได้นะคะทำเบเกอรี่ได้เนี่ยพวกที่แพ้แป้งกลูเตนเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
รับประทานได้ก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะอีกส่วนหนึ่งขอแถมอีกส่วนหนึ่งค่ะคือเราได้ทำงานวิจัยส่วนหนึ่งก็คือว่าเมล็ดบัวเนี่ยเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลที่ได้เนี่ยจะน้อยอย่างสมมติว่าเราทานข้าวเนี่ยอย่างสมมติพวกเป็นเบาหวานเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อย่อยแป้งแล้วเนี่ยน้ำตาลจะได้เยอะพวกเป็นเบาหวานนี่จะเห็นว่าเขาจะให้ลดพวกคาร์โบไฮเดรต
อืม
แต่ถ้าทานแป้งบัวเนี่ยน้ำตาลจะน้อยมากเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นเบาหวานพวกที่เป็นโรคอ้วนเนี่ย
ค่ะ
ทานแป้งบัวจะดีอันนี้คือเหตุผลหลายๆอย่างซึ่งเราทำให้เราสนใจบัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ มีประโยชน์หลากหลายเลยค่ะดรคะพอพูดถึงบัวในประเทศไทยนี่มีบัวหลากหลายสายพันธุ์มากเลยเราเลือกพันธุ์ไหนมาใช้อะคะ
หลากหลายมาก จริงๆแล้วนะคะ มีหลายสายพันธุ์มันบางทีมันก็ไม่ใช่หลายสายพันธุ์มันเป็นดูตามสีมันนะอาจจะเรียกพันธุ์ก็ได้ทีนี้บัวบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะเมล็ดมันจะมีขนาดต่างกันเมล็ดจะมีขนาดต่างกันถ้าอย่างบัวสีชมพูดอกสีชมพูนะคะ
อืม ค่ะ
จะเม็ดมันจะขนาดใหญ่หน่อยนึง
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นบัวสีขาวทางภาคใต้เนี่ยที่ว่าบัว
ค่ะ
หอมสงขลาเนี่ยเมล็ดจะเล็กนะคะ
อืม
พวกนี้ก็จะ แต่คุณภาพการที่จะมาทำเนี่ยทำได้เหมือนกันหมด
ได้ทุกสีได้ทุกพันธุ์
ได้ เหมือนกันหมดเพียงแต่ต่างที่ว่าเมล็ดมันเล็กเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เมล็ดบัวที่อยู่ในฝักบัวใช่ไหมคะ
ถูกค่ะถูกเคยทานสดๆไหมอันนั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะอันนั้นแหละ
ก็เลือกเมล็ดตรงนั้นมา
อันที่เป็นแก่ๆเอาเลือกเอาที่เป็นเมล็ดแก่แล้วก็มาทำ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บัวหลวงเป็นพืชท้องถิ่นในประเทศไทยสามารถขึ้นได้ดีในลุ่มน้ำท่วมขังทางภาคใต้ของไทย มีพื้นที่บัวหลวงในธรรมชาติมากกว่า 2,000 ไร่ และพื้นที่กระจายอยู่ทั่วไปอีกมากมาย ปกติเมล็ดบัวไม่มีราคา ไม่มีใครนำมาใช้ประโยชน์ นอกจากเก็บดอกบัวและเมล็ดบัวอ่อนมาขาย หากเกษตรกรสามารถรวบรวมเมล็ดบัวได้ ก็จะมีผลผลิตเมล็ดบัวเพื่อทำแป้งเป็นจำนวนมาก สามารถสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ในการเก็บเมล็ดได้อีกด้วยค่ะ
ขั้นตอนการผลิตอันนี้เป็นความลับไหมคะสามารถเผยแพร่ได้ไหม
ผลิตผลิตแป้งเนี่ยเหรอคะอ๋อไม่เป็นอยากให้ทุกคนเอาไปผลิตเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคือ เมื่อเราได้ฝักบัวมาใช่ไหมคะที่ว่าเมล็ดแก่เนาะที่ว่าเมล็ดแก่เราก็จะมาปอกเปลือกออกนะคะแล้วก็เอาส่วนที่เป็นดีข้างในดีคือต้นอ่อนข้างในใช่ที่มันเพราะมันจะขมเพราะฉะนั้นเราก็เอาออกซะแล้วก็เอาตรงส่วนที่เป็นเมล็ดนะคะสีขาวใช่ใช่
ค่ะ ก็คือสีเขียวๆด้านใน ค่ะ อื ม สีขาวสองอัน ค่ะ
อันนั้นอะไปตากแดดให้แห้งหรือทำหรืออบก็ได้
ค่ะ อืม
ทำไงให้มันแห้งก็ได้ค่ะหรืออบนะคะอบให้แห้งแล้วก็ส่วนนั้นไปปั่น
ค่ะ
ปั่นให้เป็นแป้งจะใช้มูริเนกก็ได้นะคะแต่คือว่าเวลาทำเบเกอรี่เนี่ยต้องให้มันละเอียดหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องบดหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็แค่นี้ก็เสร็จละ
เสร็จแล้ว
เอาตรงส่วนนั้นมาทำได้เลยใช่แค่นั้นเอง
ใช้ได้เลย อ๋อ แล้วพอได้เป็นแป้งจากเม็ดบัวมาแล้วเนี่ยค่ะ จะสามารถใช้ทดแทนแป้งสาลีได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ100%คือทำแทนแป้งสาลีได้เลยไม่ต้องใช้แป้งสาลีเลย
อืม คุณสมบัติถ้าพูดทางกายภาพนิดหนึ่งลึกๆลงไปเนี่ยค่ะมีความใกล้เคียงกับแป้งสาลีมากแค่ไหนคะ
แป้งสาลีเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบจะเห็นว่าแป้งสาลีในตลาดเนี่ยจะมีตาบัวแดงตาว่าวตาอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ อืม แป้งอเนกประสงค์เส้นใยสั้นเส้นใยยาวต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ พวกนั้นน่ะจะทำผลิตภัณฑ์ได้ต่างๆกันนะคะพวกโปรตีนสูงเนี่ยก็จะทำพวกขนมปังนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกอย่างพวกโปรตีนต่ำก็จะทำพวกเค้ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของแป้งบัวเนี่ยพี่จะทำได้แต่ประเภทที่เป็นเค้ก
อ๋อ
โดนัทคุกกี้ทำได้เพราะคุกกี้นี่ง่ายแล้วก็แพนเค้กโดนัทแล้วก็เค้กเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะทำได้แต่ในส่วนของเค้กเนี่ยเราก็จะทำได้หลายรูปแบบอีกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทำได้หลายรูปแบบลักษณะทำเค้กช็อกโกแลตทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อืมแล้วคุณสมบัติที่บอกว่าใกล้เคียงกับแป้งสาลีและนอกเหนือจากคุณสมบัติที่ใกล้เคียงแล้วมีคุณสมบัติพิเศษจากแป้งบัวด้วยคืออะไรอะคะ
ก็คือบัวเนี่ยเป็นพืชที่ไม่มีกลูเตน
อืม
ที่กล่าวไปแล้วคือแป้งสาลีเนี่ยจะมีกลูเตนสำหรับพวกที่แพ้กลูเตนนี่ก็จะ
ค่ะ
มีอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะกลูเตนก็จะทานไม่ได้เลยทานพวกเบเกอรี่ไม่ได้เลยที่ใช้แป้งสาลีแต่แป้งบัวเนี่ยไม่มีแป้งบัวไม่มีโปรตีนที่เรียกว่ากลูเตนเพราะฉะนั้นใครๆก็ทานได้ไม่แพ้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อทานไปแล้วเนี่ยพวกแป้งที่เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเมื่อ
ค่ะ
ทานเข้าไปแล้วมันจะย่อยเป็นน้ำตาลเห็นว่าพวกที่เป็นเบาหวานหรือพวกที่เป็นโรคอ้วนอะไรเนี่ยคุณหมอจะห้ามไม่ให้ทานแป้งเยอะคือให้ลดคาร์โบไฮเดรต
อืม ค่ะ
บัวนี่น้ำตาลน้อยค่ะเมื่อทานเข้าไปแล้วย่อยเป็นน้ำตาลต่ำมากน้ำตาลกลูโคสต่ำมากเพราะฉะนั้นดีสำหรับพวกที่เป็นโรคเบาหวานนะคะมีคนเอาไปทานแล้วค่ะแล้วเห็นผลจริงๆ
อืม อ๋อ อย่างนี้อย่างสาวๆที่กลัวอ้วนแต่ชอบทานเบเกอรี่ทานได้
ได้ ดีเลยค่ะดีเลยแล้วจะอร่อยมากด้วย
อ๋อ ค่ะ
ลักษณะของเค้กนี่จะนุ่มนวลแบบอร่อยจริงๆน้องเดี๋ยวหนูทานเดี๋ยวหนูลองทานดู
อืม ได้เลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการค่ะหรือผู้ที่ชมรายการเราอยู่ที่สนใจการผลิตเบเกอรี่จากแป้งบัวค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ก็จะบอกว่าเราเนี่ยเป็นนักวิชาการนะคะเป็นนักวิจัยทีนี้พอได้ผลงานออกมาแล้วเราก็อยากให้ ต่อเนื่องไปนะคะมีผู้ผลิตมีผู้ที่จะนำเอาไป ทำเป็นผลิตภัณฑ์หรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็คืออยากให้เกษตรกรผู้ปลูกบัวหรือที่ยังไม่ปลูกบัวหรือมีพื้นที่ที่เป็น น้ำซึมน้ำซับอะไรเยอะๆเนี่ยนะคะที่น้ำท่วมตลอดเวลาเนี่ยมาปลูกบัวหันมาปลูกบัวกันได้แล้วก็นำส่วนของเม็ดบัวเนี่ยมาทำเป็นแป้ง แล้วก็ ให้กับผู้ที่ทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ต่างๆเพราะตอนนี้ จริงๆแล้วขาดแคลนมีคนอยากได้แป้งบัวนะคะเพื่อไปทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่แต่ว่า ยังหาคนที่จะผลิตให้ไม่ได้ ถ้าสนใจนะคะเรายินดีค่ะกรมวิชาการเกษตรนะคะเราสามารถที่จะฝึกอบรมได้นะคะหรือผู้เกษตรกรก็ได้นะคะเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกบัวมีผลิตภัณฑ์บัวเยอะๆเนี่ยมาให้เรา อบรมหรือแนะนำได้เลยค่ะยินดีค่ะกรมวิชาการเกษตรยินดี ในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณดร.จารุวรรณบางแวกนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษจากสำนักวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลิตผลเกษตรค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะหอมน่าทานมากๆเลยค่ะและนี่ก็คือคัพเค้กที่ผลิตมาจากแป้งบัวซึ่งผ่านการวิจัยและทดสอบมาแล้วนะคะว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับแป้งสาลีค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งงานวิจัยดีๆนะคะที่มีการนำพืชท้องถิ่นมาต่อยอดทางการค้าเพื่อเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องราวข่าวเกษตรวันนี้จะมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวด้านการเกษตรในเรื่องใดมาติดตามกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมากรมวิชาการเกษตรโดยสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชในฐานะเลขานุการคณะกรรมการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ดำเนินการจัดการประชุมตรวจนับคะแนนการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองพันธุ์พืชตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชพุทธศักราช 2542 โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สอนปราชญ์ ทนายสวรรค์ยางกูลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะซึ่งการสรรหาได้กำหนดให้มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากบุคคล 12 กลุ่มโดยสรุปผลการนับคะแนนได้ดังนี้ค่ะกลุ่มที่ 1 เกษตรกรภาคเหนือได้แก่ว่าที่ร้อยตรีชนะชัยชนะ กลุ่มที่ 2 เกษตรกรภาคกลางได้แก่นายศรีนวลชูเชิดกลุ่มที่ 3 เกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่นายแสวงละไมกลาง กลุ่มที่ 4 เกษตรกรภาคตะวันออกได้แก่ นายวรพจน์กุศลสงเคราะห์กุลกลุ่มที่ 5 เกษตรกรภาคตะวันตกได้แก่นายณรงค์มาลัยทองกลุ่มที่ 6 เกษตรกรภาคใต้ได้แก่นายสัญญาปานสวีกลุ่มที่ 7 นักวิชาการด้านปรับปรุงพันธุ์พืชจากสถาบันการศึกษาได้แก่นายสุรวิทย์วันไกรโรจน์ กลุ่มที่ 8 นักวิชาการด้านอนุรักษ์ธรรมชาติจากสถาบันการศึกษาได้แก่นายเสวียนเปรมประสิทธิ์ กลุ่มที่ 9 องค์การพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงหากำไรที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการเกษตรได้แก่นายธนรัตน์ใกล้กลาง กลุ่มที่ 10 องค์การพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงหากำไรที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้แก่ นางดาวันจันทรหัสดี กลุ่มที่ 11 สมาคมที่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์พืชและขยายพันธุ์พืชได้แก่ นายสุพลธนูรักษ์ กลุ่มที่ 12 สมาคมที่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืชได้แก่ นางจวงจันทร์ดวงพัตรา ทั้งนี้กรมวิชาการเกษตรจะได้ดำเนินการเสนอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญชวนน้องๆหนูๆเที่ยวงานเด็กไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ 12 วันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2558 ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ติดตลาดไทย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ส่วนใดของบัวที่สามารถนำมาผลิตเป็นแป้ง 1. ดอกบัว 2. เมล็ดบัว ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของภาคตะวันออกคือข้อใด คำตอบก็คือ ข้อ 2 ทุเรียนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ได้เห็นคัพเค้กที่ทำมาจากแป้งบัวทำให้นึกย้อนถึงแป้งที่ทำมาจากมันเทศ ซึ่งทางรายการของเราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ แป้งทั้งสองชนิดนี้ค่ะ สามารถใช้ทดแทนแป้งสาลีได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้ยังเป็นแป้งเพื่อสุขภาพเหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคอ้วน และผู้ที่แพ้กลูเตน และก็ยังมีแป้งกล้วยนะคะ ที่ทำมาจากกล้วยดิบ ใช้ทดแทนแป้งข้าวเจ้า เหมาะกับการชุบทอดทอดกรอบ ซึ่งนอกจากจะมีสรรพคุณทางอาหารแล้ว ยังช่วยให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชเหล่านี้มีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ กลับมาติดตามสาระความรู้ดีๆทางด้านการเกษตรกันได้ใหม่ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง